การติดตั้ง Windows 10 ใน VirtualBox ขั้นตอนแรกก็คือให้เข้าไปดาวน์โหลด VirtualBox มา แล้วก็ให้คลิกคำว่า Windows และหลังจากนั้นก็ให้เข้าไปดาวน์โหลด Windows iOS ตัวนี้มา แล้วก็ให้คลิกดาวน์โหลด และให้คลิกคำว่าดาวน์โหลดต่อไป หลังจากดาวน์โหลดทั้งสองตัวเสร็จก็ให้เข้าไปเปิด VirtualBox ตัวนี้ ก็ให้คลิกคำว่า Run แล้วก็ Next แล้วก็ให้คลิกคำว่า Next แล้วก็ Next แล้วก็ให้คลิก Yes แล้วก็ให้คลิกคำว่าติดตั้ง แล้วก็กด Finish แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้คลิกคำว่า New แล้วก็ให้ป้อนชื่อตั้งค่าเป็น Windows 10 แล้วก็ให้เป็นเวอร์ชัน Windows 10 64 บิต แล้วก็ให้คลิกคำว่า Next ให้คลิกคำว่า Next แล้วก็หน้านี้คือจะให้ใช้ค่าที่กำหนดให้คือ2 กิกะไบต์หรือกำหนดเองได้ตามความเหมาะสม ก็ให้คลิกคำว่า Next แล้วก็ตรงนี้ให้ติ๊กคำว่า Create a virtual hard disk now แล้วก็ให้คลิก Create แล้วก็ให้ติ๊กที่ VDI แล้วหลังจากนั้นก็คลิกคำว่า Next แล้วก็ให้ติ๊กที่ Dynamic ตัวนี้ แล้วก็ให้คลิก Next หน้านี้คือจะให้เรากำหนดขนาดฮาร์ดดิสก์และหาตำแหน่งที่จะใช้เก็บ ก็ให้ใช้ค่าที่กำหนดให้ หรือกำหนดตามความเหมาะสมก็ได้ ก็คือ 50 กิกะไบต์ แล้วก็ให้กดคำว่า Create หลังจากนั้นให้คลิกไปที่ Setting แล้วก็ให้เลือกคำว่า Display แล้วก็ให้ติ๊กที่ Enable 3D แล้วก็ให้ Video Memory ตรงนี้ให้ตั้งเป็น 128 MB หรือตามความเหมาะสม หลังจากนั้นให้เลือกไปที่ System แล้วก็ให้ใช้ Base Memory เป็นค่าที่กำหนดให้คือ 2 GB แล้วก็ให้เข้าไปที่ Processor แล้วก็ Processor ตรงนี้คือให้เลือกเป็น 4 Core แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้เข้าไปที่ Storage แล้วก็ให้กดที่ Empty แล้วก็ให้คลิกไปที่รูปแผ่นดิสก์ด้านขวา แล้วก็ให้เลือก Choose Disk File แล้วก็ให้คลิกไปที่ Windows ตัวนี้ แล้วก็มันจะขึ้น Windows ISO แล้วก็ให้ติ๊กคำว่าโอเค หลังจากนั้น หน้านี้คือ เราจะได้ Base Memory เป็น 2 GB หรือ 2048 MB แล้วก็ Processor เป็น 4 Core แล้วก็จะได้ Video Memory เป็น 128 MB แล้วก็ขนาดของ Hard Disk ก็จะได้เป็น 50 GB หลังจากนั้น ให้กดไปที่ Start แล้วก็ให้กดไปที่ Start ตัวนี้ แล้วก็ให้เปลี่ยน Time ตรงนี้เป็นไทย เป็นไทย แล้วก็ให้คลิกคำว่า Next แล้วก็ให้กดคำว่า Install Now แล้วก็ให้กดไปที่ I don't have a product key แล้วก็ให้กดที่ Windows 10 Pro 64 แล้วก็ให้คลิกที่ Next จากนั้นให้กด Accept การยอมรับ แล้วก็คลิก Next แล้วก็หน้านี้คือจะเลือก Custom แล้วก็หน้านี้คือจะให้เราเลือกฮาร์ดดิสก์ที่จะใช้ติดตั้ง เราสามารถเพิ่มได้โดยการกดที่ New ตัวนี้ หลังจากนั้นก็ให้คลิก Next แล้วก็รอให้จนถึงตรงนี้เสร็จ